อ่าตัวนี้เป็นนะครับเป็นไฟถอยนะครับ ไฟถอยแบบ ไส้ อ่าขั้วตรงนะครับขั้วตรง สามารถใส่แทนของเดิมนะครับ ที่เป็นขั้วตรงได้เลย มีระบบแคนบัสนะครับ มีพัดลมด้วยนะครับ อ่าอันนี้ ตัวอย่างคือไฟท้ายของ Isuzu Dragon นะอ่า เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดูนะครับว่าสว่างหรือเปล่านะ อ่า นี่นะครับ ก็คิดเอาเองนะครับว่าถ้าเราเอาไปใส่ไฟท้ายดราก้อนสองดวงนะครับ ความสว่างกับหลอดเดิมจะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปเต็มๆนะครับ เดี๋ยวผม ทำให้ดูในช่องนะครับ อันนี้ให้ดูก่อนว่าสามารถใส่แทนไฟท้ายเดิม ของดราก้อน เขี้ยวตรงนะครับ ใส่แทนของเดิมได้เลย ไม่ต้องดัดแปลงนะครับ ความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้แค่ หนึ่งดวงนะครับ